สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Ariana Channel นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปทำนายดวงความรักของชาวราศีมังกร ลัคนามังกรนะคะ การทำนายมีทั้งหมด 3 part นะคะ คนโสดมีคู่และความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน Time Stamp จะอยู่ใต้ description box นะคะ part คนโสดนะคะ สถานการณ์ความรักของคุณ Lovers Page of Swords นะคะ Knight of Swords นะคะ The Moon แล้วก็สี่ถ้วย โอเค ชาวธาตุลมนะคะ เด่นมากนะคะ คนที่จะเข้ามานะคะ เป็นคนที่มีอิทธิพลต่อสถานการณ์ความรักของคุณเนาะ กุมเมถุนหรือตุลที่อยู่ในราศีลัคนาหรือดาวศุกร์คุณมีโอกาสได้เจอกับความรักครั้งใหม่ ที่ โอ้โห ถูกใจตั้งแต่แรกเจอนะคะ ถูกใจตั้งแต่แรกเจอ ถูกใจตั้งแต่แรกเห็นแรกพบ นะคะ แต่คุณน่ะน่าจะยังยึดติดอยู่กับ หลักการความคิดบางอย่าง หรือ ความรู้สึก หรือ ความทรงจำบางอย่างในอดีตก็ได้นะคะ ซึ่งมันอาจจะทำให้คุณพลาดคนคนนี้ไปได้เลยนะคะ เพราะอะไร เพราะ The Moon กับเพราะสี่ถ้วยนี่ไง ความรู้สึกที่จมดิ่งเกี่ยวกับอดีตที่ผ่านมานะ ความรู้สึกที่จมดิ่งเกี่ยวกับอดีตที่ผ่านมา คุณยังจมอยู่ คุณยังรู้สึกว่า หรือคุณยังไม่พร้อม หรือคุณกลัว เป็นความกลัวต่างๆนะคะ คุณอาจจะพลาดคนคนนี้ไปได้เลยนะ ทีนี้เอาคนนี้ละกันนะคะ คนที่จะเข้ามาแล้วทำให้คุณ รู้สึกแบบนี้ สถานการณ์ความรักของเขาเป็นยังไง โอเคไหม Death and Rebirth เขาเพิ่งจบความสัมพันธ์จากใครมานะคะ เพิ่งเลิกกับแฟนมา หรือโดนเทมาใดๆก็แล้วแต่ นะคะ ชาวต่างชาติ เด่นมากๆนะคะ เด่นมากๆ คนคนนี้จริงๆแล้วเขามีคนเข้ามาเยอะนะคะ เขามีคนเข้ามาเยอะ แล้วเขาก็มีความหวังว่าเขาจะเจอความรักครั้งใหม่ ที่เป็นที่ที่สบายใจ เป็นเซฟโซน เป็นที่ที่เขาจะแบบเป็นตัวของตัวเอง มีความสุข นะคะ แล้วก็มีแนวคิดเหมือนกันคือ มีเป้าหมายเดียวกัน นะคะ ที่จะคบกัน คือไม่ได้มาเล่นๆน่ะ ก็คือถ้ามีใครเข้ามาเล่นๆ เขาก็ไม่เอา นะคะ ต่อไปนะ คนคนนี้เขาเข้ามาแล้วเขาจะคิดและรู้สึกยังไงกับคุณ 9เหรียญ 2ถ้วย โอ้ยตายแล้วต่างคนก็ต่างตกหลุมรักเวอร์ จริง นะคะ แต่จะติดปัญหาความแตกต่างกันสักหน่อย นะคะ เขารู้สึกว่า <coughs> ตัวคุณก็ เขามองว่าคุณน่าจะโสดนะคะ คุณน่าจะโสด และเขารู้สึกลึกๆข้างในว่าคุณน่าจะต้องการความรัก หรือคุณเป็นคนที่ต้องการคนที่จริงจัง แล้วก็จริงใจ คนคนนี้สามารถเซนส์ได้ ถึงอะไรบางอย่าง มันเหมือนเป็น feeling ที่ค่อนข้างดีฟอยู่ข้างใน เหมือนเจอกันแล้วมันรู้สึกเหมือนรู้จักกันมานานนะคะ เหมือนรู้จักกันมานานมาก ว่าทำไมต้องรักคนนี้หรือต้องชอบคนนี้ขนาดเนี้ย แล้วมันฟีลได้อะว่าเขารู้สึกว่าเขาฟีลได้ว่าคุณเป็นคนที่ ขาดอะไรมาหรือเจอเบื้องลึกเบื้องหลังอะไรยังไงมานะคะ โอเค ฝั่งคุณคิดแล้วรู้สึกยังไงกับเขานะ 6ดาบ 5ถ้วย นี่ไง คุณไม่ได้คิดรู้สึกยังไงอะไรกับเขาขนาดแบบว่า เป็นในเชิงของเลวร้ายหรอก แต่เพราะว่าภาพจำแล้วก็อดีตของคุณมันกำลังจะฉุดให้คุณน่ะ ไม่ก้าวหน้าไปข้างหน้า ทำให้คุณเนี่ยพลาดโอกาสที่จะได้เจอกับคนที่โอ้โหถูกใจแล้วใช่เลยด้วยซ้ำ นะคะ อย่าให้อดีตมันฉุดเราไว้นะ เพราะความรักครั้งใหม่มาแล้วนะคะ หันหลังไปเลย อดีตมันจะพยายามฉุดดึง หรือพยายามกรอกหูคุณว่าความรักมันไม่ดี ความรักมันเฮงซวย หรือคนแบบนี้มันจะไม่ดี มันไม่จำเป็นว่าต้องเป็นแพทเทิร์นแบบนั้น นะคะ ถ้าคุณเปิดใจนะคะ มันอาจจะดี หรืออาจจะไม่ดีก็ได้ แต่อย่างน้อย มันคงจะไม่ติดลบไปกว่าเดิมแล้วแหละ นะคะ โอเค บทสรุป Emperor ช่วงนี้นิ่งๆนะคะ รู้สึก โอ้ยังจมอยู่กับคนที่เลิกกันไปอ่ะ ใจยังต้องการการเยียวยา ใจยังคิดถึง ใจยังเจ็บเกี่ยวกับคนเก่านะคะ อยากจะบอกเลยนะว่า 70% นะคะ อาจจะพลาดคนคนนี้ไป เพราะใจยังไม่พร้อม ใจเราอาจจะนิ่ง ใจเราอาจจะไม่พร้อม เตือนต่อ โอกาสพลาดสูงมาก เคมีทรีทั้งๆที่มีเคมีที่เข้ากับคนนี้มากๆ มีแรงดึงดูดเข้าหากันมากๆนะคะ เห็นไหมไพ่ก็ยังบอกอีกว่า free yourself หลุดตัวเองออกมาจากกรอบความคิด สิ่งที่มันกักขังคุณอยู่ นะคะ สิ่งที่มันควบคุมคุณอยู่อะ ให้แบบเอาตัวเองออกมาซะ เพื่อคุณจะได้เริ่มต้นใหม่นะคะ เจอกับความฮันนีมูน เจอกับความอะไรที่แบบ มันโรแมนติก มันแฮปปี้ ความรักที่ดี กำลังเข้ามา เอาตัวเองออกมาจาก safe zone ตรงนั้นนะคะ โอเคค่ะ part คนโสดก็ประมาณนี้ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกการกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ต่อไปนะคะ part ของ คนคุยนะคะ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ไพ่สลับกันได้ระหว่างคุณแล้วก็ คนคุยนะคะ มาดูในสถานการณ์ฝั่งของคุณนะคะ The Star Death นะคะ บางคนในที่นี้มีเกณฑ์จบความสัมพันธ์กับคนคุย ลดสถานะจากคนคุยเหลือเป็นเพียงเพื่อนนะคะ หรือบางคนอาจจะเป็นเพื่อนกันไม่ได้อีกเลยด้วยซ้ำ นะคะ แต่ก็ move on ได้ค่อนข้างไวนะคะ คือตัดจบปุ๊บ คุณก็มีโอกาสที่จะได้เจอคนใหม่ ผ่านกลุ่มเพื่อน งานสังสรรค์ ผับบาร์ สถานที่ท่องเที่ยวนะคะ มีโอกาสที่ได้เจอกับคนใหม่แน่ๆ ชัวร์ป้า จบปุ๊บ เจอใหม่ปั๊บ แต่จะได้สานต่อไหม อันนี้ก็อีกเรื่องหนึ่งนะคะ ต่อไป ดูคนใหม่แล้วกันนะ คนใหม่หรือยังไงดี หรือคนปัจจุบัน เอาคนปัจจุบันแล้วกัน เผื่อบางคนแบบ toxic ไงไม่ยอมเลิกก็มีนะ ฝั่งเขาเป็นยังไงบ้างนะคะ 6ถ้วยนี่ไง พอบอกไม่ยอมเลิกปุ๊บ 6ถ้วยคืออะไร ก็คือมาเลยนะคะ ดูเหมือนเขาเองเนี่ยอาจจะมีโอกาสที่เขาจะง้อคุณนะคะ หรือพยายามที่จะยื้อคุณไว้ เพราะเขายังไม่พร้อมที่จะสูญเสียคุณไป เขายังไม่พร้อมที่จะโดนเท เขายังไม่พร้อมที่จะเลิก หรือถ้าเขาเป็นฝ่ายที่ต้องการบอกเลิกเองอะ เพราะว่าเขาอยู่ไม่ได้นะคะ เขาก็เลยต้องการแบบ ขอคืนดี ต้องการที่จะยังมีคุณอยู่ นะคะ เขารู้ตัวเองแล้วว่าเขาต้องการคุณ เขารักคุณนะคะ ฉันอยู่ไม่ได้นะ ถ้าฉันไม่มีเธออะไรอย่างเงี้ยนะคะ ชาวธาตุลมเด่นมากๆนะคะ กุมภ์เมถุน หรือตุลนะที่อยู่ในราศีลัคนาหรือดาวศุกร์นะ ต่อไป เขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณบ้าง Hierophant นะคะ Page of Swords นะคะ เจ็ด ไม้เท้า Queen of Swords โอเค เขารู้สึกว่า <coughs> คุณเย็นชามากเลยอะ เขารู้สึกว่าคุณเย็นชาใส่เขามากๆนะคะ คุณแบบเชิดมาก คุณไม่แคร์เขาแล้ว เขารู้สึกได้เลยว่าคุณอาจจะไม่แคร์เขาแล้ว หรือไม่ต้องการเขาแล้วอะ ไม่อยากคุย ไม่อยากพูด หรือไม่อยากจะเจรจาเสวนาอะไรกับเขาอะไรอย่างเงี้ย นะคะ แต่เขาอะ ยังต้องการคุณอยู่นะ และเขาก็อาจจะเป็นคนคนหนึ่งที่อีโก้ค่อนข้างสูงนะคะ อีโก้สูง ไม่ค่อยจะฟังหรือรับฟังเหตุผล ของใครเท่าไหร่ ฝั่งคุณนะคะ ที่เรารู้สึกยังไงกับเขา The Moon คุณผิดหวังกับคนคนนี้มาเยอะนะคะ คุณรู้สึกว่าคุณก็สวยหล่อเลือกได้อะ ทำไมจะต้องยอมเขาเบอร์นั้น เรารู้สึกว่าเราเข้ากันไม่ได้นะคะ คุยกันแล้วคบแบบนี้ไปแล้วมันไม่ work นะคะ มีแต่สิ่งที่ทำให้รู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะ toxic ตอนนี้คุณแบบ สวยเลิศเชิดแล้ว คุณมีความมั่นใจคุณแบบ พร้อม move on แล้ว มันคงยากที่จะรั้งคุณเอาไว้นะคะ ต่อไปนะบทสรุป10 เหรียญนะคะ ช่วงนี้จะบอกเลยว่าคุณแทบไม่เศร้าเลย <laughs> นะคะ แทบจะไม่เศร้าเลยนะคะ เพราะว่ายังไงอยู่กับเพื่อนฝูงนะคะ เพื่อนฝูงครอบครัวนะคะ คุณได้รับความรักจากคนรอบข้างเต็มที่ บวกกับว่ามีโอกาสที่จะได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆ จบอะไรที่มัน toxic toxic นะคะ เจออะไรใหม่ๆเข้ามา ให้เลือกมากกว่า1คน แต่ก็ยังอยู่ในความสัมพันธ์ที่ เปิดเผยไม่ได้นะคะ หรือยังไม่ชัดเจน หรือเป็นลักษณะคนคุยหรือ friend with benefit อยู่นะคะ ให้ความรัก คิดบวก นี่ไง มาแน่นะคะ เขาดูเหมือน จะวนกลับมาเพื่อยื้อคุณหรือง้อคุณนะคะ Attraction แต่คุณมีความมั่นใจอ่ะ คุณเป็นคนที่มีเสน่ห์ดึงดูดอยู่แล้วอ่ะ ดังนั้นคนใหม่ ทั้งคนใหม่ ทั้งคน คุยที่ กำลังจะจบหรือจบไปแล้ว เขาจะวนกลับมานะคะ อันนี้ก็อยู่ที่คุณแล้วแหละว่าคุณจะ ถอยหลังกลับ หรือคุณจะเดินหน้าแบบสวยๆ หล่อๆ เชิดๆ ต่อไปนะคะ โอเคค่ะ part ของคนคุยก็ประมาณนี้นะคะ ไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกๆการกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ต่อไปนะคะ part ของคนคุย คนมีคู่นะคะ คนมีคู่สถานการณ์ความรัก ไพ่สลับกันได้ระหว่างคุณแล้วก็คนรักนะคะ มาดูไพ่ฝั่งคุณนะ 7ไม้เท้า แฮงแมน ตึงมากเลยนะคะ มีเรื่องต้องคุยกัน จะต้องพูดคุยกัน แต่อาจจะติดในปัญหาของ เรื่องของงานนะคะ งานยุ่งงานเยอะงานเข้ามาเยอะ เป็นส่วนหนึ่งด้วยที่อาจจะยังทำให้เคลียร์ยังไม่ได้นะคะ ช่วงนี้นะคะ ไม่ค่อยมีเวลาที่จะได้พูดคุยหรือมีเวลาพูดคุยมันก็ดูไม่เข้าหูกันทั้งคู่อะ ไม่ว่าคุณเองหรือตัวเขาเองก็ตามนะคะ ปัญหาแล้วก็เลยหยุดนิ่งอยู่อย่างนั้นยังไม่ได้รับการแก้ไขนะคะ คุณรู้สึกว่าคุณอึดอัดมากเลยกับสถานการณ์ที่มันตึงแบบเนี้ย นะคะ จะสุข ก็ไม่สุข จะทุกข์ก็เหมือนมันแทบจะเคยชินไปแล้วด้วยซ้ำนะคะ คนที่ดีด้วยอาจจะเป็นชาวธาตุ ลมนะคะ เด่นมากๆเลย กุมเมถุนหรือตุลนะคะ ที่อยู่ในราศีลัคนาหรือดาวศุกร์ สถานการณ์ความรักฝั่งเขาเป็นยังไงบ้าง 2 ดาบ ระวังปัญหาการสื่อสารนะคะ ฝั่งเขามีโอกาสที่จะได้เจอคนใหม่เข้ามา ซึ่งถามว่าเปิดใจไหม ก็คุยนะ ก็คุย แต่ก็ยังไม่ได้ แบบ เกินเลยหรือว่า คุยไปไกลอะยังเป็นฟีลแบบก็คุยบ้างอะไรเงี้ยแบบแก้เหงาแก้อะไรไปแต่ถามว่าเขารู้สึกผิดไหมเขารู้สึกผิดเขารู้สึกแย่เขารู้สึกว่าเขาไม่ได้รับการเติมเต็มในฝั่งของคุณเลย นะคะแล้วเขาก็รู้สึกผิดกับการที่เขาเลือกที่จะแบบคุยกับคนอื่นหรือเปิดใจให้กับคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยเขารู้ว่าเขากำลังทำในสิ่งที่ตัวเขาเองก็ไม่ชอบและเขาก็เกลียดตัวเขาเองที่ทำแบบนี้แต่เขาก็รู้สึกว่าเขาต้องการ ความสนใจจากคุณน่ะเขาต้องการความสนใจจากคุณแต่คุณแบบดูแบบ ยุ่งกับอย่างอื่นไปหมดเลยอ่ะจนเขารู้สึกว่าเขาไม่สำคัญในความสัมพันธ์เนี่ย นะคะ ต่อไปนะ เขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณบ้าง 6ไม้เท้านะคะเอาชนะนะ นี่ไงอย่างที่บอกเลยว่าเขาต้องการที่จะ เรียกร้องความสนใจจากคุณเขายังรักคุณอยู่มากๆนะแสดงว่าสิ่งที่เขาทำไปอ่ะสิ่งที่เขาแบบ ลองใจเปิดใจคุยกับคนอื่นอ่ะมันเป็นการที่ต้องการที่จะให้คุณแบบสนใจเขาหรือ อย่างน้อยแบบมาทะเลาะหรือมาพูดอะไรหรือทำอะไรบ้างนะคะทำอะไรบ้างให้มัน ได้มีบทสนทนาคุยกันอ่ะเพราะว่าคุยดีก็แล้วมันก็ดูเหมือนจะ ไม่มีอะไรดีขึ้นไม่มีอะไรเกิดขึ้นฝั่งคุณก็ดูไม่สนใจไม่ใส่ใจเขาเขารู้สึกว่าเขาไม่สำคัญนะคะ คุณคิดและรู้สึกยังไงกับเขา The World เงียบนิ่งนะคะเงียบนิ่ง หยุดชะงักคุณก็พยายามที่จะแบ่งเวลามานะคะ พยายามจะแบ่งเวลาพยายามจะแชร์เวลามาพยายามที่จะ manage นะคะ หลายๆสิ่งที่ทำกับ การต้องมาแบบ take care เขาดูแลเขา หรือให้เวลากับเขาหรือมีการพูดคุยกับเขาแต่ด้วยแบบ ความรู้สึกมันถดถอยด้วยปัญหาเดิมๆที่มันไม่ได้รับการแก้ไข ไม่มี feeling ที่จะพูดคุยหรือแก้ปัญหาอะไรทั้งนั้นรู้สึกว่าปวดหัวมากนะคะ <coughs> มันก็เลยทำให้ความรู้สึกในฝั่งของคุณ ก็ลดน้อยลงไปด้วยเหมือนกันนะคะ โอเค ข้อความนะคะข้อความจากเขาถึงคุณ ฉันมองดูคุณอยู่ทุกที่นะก็แปลว่าเขาส่องคุณอยู่นะคะเขารู้สึกว่าคุณทิ้งเขาเอาไว้นะคะคุณไม่สนใจเขานะคะ เขาคงรับไม่ได้แน่ๆเลยนะคะเขารู้สึกว่าหลายๆอย่าง ที่เขาต้องอยู่กับปัจจุบันเนี่ยมันมีแต่สิ่งที่ทำให้เขาคิดถึงแต่คุณแต่คุณเองคิดถึงเขาบ้างไหม คุณแบบคิดเหมือนอย่างที่เขาคิดหรือเปล่า รู้สึกเหมือนอย่างที่เขารู้สึกไหมนะคะ บทสรุป The Fool นะคะ ช่วงนี้มีช่องว่างระหว่างกลางกันเยอะมากๆนะคะ ความสัมพันธ์ต้องการแรงขับเคลื่อนนะคะ แต่แรงขับเคลื่อนเนี้ย มันจะกลายเป็น มันต้องเป็น energy ทางบวกนะ เพราะถ้าพลาดเมื่อไหร่มันจะกลายเป็นการทะเลาะกันหรือมีปากเสียงกันทันทีในเรื่องของการหึงหวงการยึดติดนะคะ หวงแหนอะไรแบบ ที่มัน ไม่ใช่อ่ะ อย่างเช่นหวงแหนเวลาหรือหวงแหน มันเป็นการยึดติดที่อีโก้ด้วยส่วนหนึ่งนะคะ ก็ถ้าลดอีโก้ได้ก็จะดี นะคะ Finance and Career นะคะ เรื่องงาน งานเยอะงานนู่นงานนี่งานสำคัญกว่าความสัมพันธ์ เดี๋ยวก็งาน เดี๋ยวก็อันนั้น เดี๋ยวก็อันนี้นะคะ จนทำให้ความรู้สึกในฝั่งคุณหรือแรงดึงดูดของความสัมพันธ์น่ะ กาวที่มันเชื่อมอยู่กับสิ่งสองสิ่งน่ะ มันเริ่มคลายลง นะคะ มันเริ่มที่จะคลายลงเยอะมากๆ จะต้องมีการทำอะไรสักอย่างเพื่อแก้ไขนะคะ เพื่อปรับปรุง เพื่อแก้ไข เพื่อทำอะไรให้ความสัมพันธ์มันแบบ มันไปต่ออ่ะ ก็อยู่ที่ว่าคุณ อาจจะต้องเป็นฝ่ายขับเคลื่อนความสัมพันธ์นี้ นะคะ โอเค เพราะเขาก็พยายามขับเคลื่อน ในรูปแบบของเขาโดยการประชด นั่นเอง นะคะ ประชดเพื่อเรียกร้องความสนใจฝั่งคุณนะคะ โอเคค่ะ คลิปของมังกรก็ประมาณนี้นะคะ ไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกการกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ